สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ
สวัสดีครับ เจอกันเดี๋ยวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำกองหน้า เอส ที นะครับ ราคาไม่ราคาไม่แรงเม็ดแดงเม็ดส้มแบบโคตรเก่งแบบเหมาะสำหรับ meta ปัจจุบันเลยครับ แบบว่าตัวแบบ โอ พี มากๆนะครับ แล้วก็ราคาแบบถูกโคตรๆครับ แค่เราเอานำมา train เวลสิบห้าขึ้นไปเนี่ยคือโคตรเก่ง แล้วก็เล่นแบบเล่นสู้ตัวแพงได้แค่บางตัวนะ แต่ก็สู้ได้ครับ ราคาถูกสำหรับเหมาะสำหรับคนงบน้อยอะไรพวกเนี้ย ก็ซื้อตัวพวกนี้แล้วก็เน้นในเรื่องของการตีบวกเป็นเม็ดแดงเม็ดส้มขึ้นไปนี่คือเก่งเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นวาฮิเม็ดแดงครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ อันนี้ก็แพงนิดนึงนะครับเจ็ดล้านนะครับ ผมก็จะไล่ราคาแบบตั้งแต่สูงแล้วก็ลงมาต่ำๆเลยนะครับ ก็วาฮิเม็ดแดงใครมีงบเจ็ดล้านเนี่ยคือคุ้มมากๆครับ แล้วก็เราก็อัพสายฟ้านี่ครับ เพิ่มความคล่องแคล่วให้มันไวๆเลย ผมว่าวาฮิเหมาะสำหรับหน้าคู่นี่เอาไว้แบบเลี้ยงบอลแล้วก็ speed เพราะว่าความไวมันเปิดมาก็ เก้าสิบสาม การยิงก็กลางๆ ผมว่าเน้นอัพสายฟ้านี่เป็นสามครับ แล้วก็เราก็จะได้อัพเป็นโต้กลับอันนี้ก็จะบวกเรื่องของความเร็วด้วยนิดนึงนะครับนี่ครับก็ความเร็วก็หลักร้อยครับ ถ้าเกิด train สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยหลักร้อยขึ้นแน่นอนครับ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ แน่นอนครับ ก็ตัวนี้ก็ เหมาะกับหน้าคู่ ผมว่าหน้าเดี่ยวยังเล่นดูยาก เพราะว่า work rate มันก็จะเป็นแบบว่า กลางๆครับนี่ครับ แล้วก็พลังแฝงก็มีเหนือชั้นแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับการยิงก็หลักๆก็คือจุดเด่นก็คือความเร็ว แล้วก็การยิงอาจจะไม่ค่อยคม เวลายิงไกลอาจจะไม่ค่อยคมนะครับ แต่ก็เข้าในบางจังหวะ แต่ถ้ายิงในกรอบผมว่ามีโอกาสเข้าปกติเหมือนทั่วไปเลยครับ โอเคครับ เราไปดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปครับก็เป็นโอกาฟอร์ดอ่าการ์ด ยู ซี แอล นะครับ ก็มาสี่ดาวเหมือนวาฮีเลย ตัวนี้ถ้าคู่กับวาฮีนี่ยิงพังครับตัวนี้แบบโคตรไวอะคู่ถ้าถ้าเกิดใครเล่นหน้าคู่ผมว่าวาฮีกับโอกาฟอร์ดนี่คือแบบเถื่อนสุดๆนะนี่เพราะว่าความเร็วโอกาฟอร์ดก็เก้าสิบสามนะแต่การยิงก็จะด้อยกว่าวาฮีนิดนึงแต่ในเรื่องของความไวความไวผมว่าสูสีกับวาฮีเลย แล้วก็พลังแฝงมีเลี้ยงเร็วด้วย ก็จุดนี้ก็จะเด่นในเรื่องของความเร็ว แล้วก็การจบสกอร์ในกรอบเขตโทษก็ ดูกลางๆ อาจจะด้อยกว่าวาฮีนิดนึงแต่ work rate เดี๋ยวสวยสวยมากๆครับ ตัวนี้ก็สูงใหญ่คู่กับวาฮีนี่คือเถื่อนเลย ราคาถูกเม็ดส้มนะ ก็สองล้านเอง ตัวนี้ก็สองล้านเองนะครับ ก็ถ้าใครแบบผมว่าเน้นอัพไวไปเลย ในกรอบแล้วก็ไปลุ้นยิงเอา เน้นอัพไวเป็นสามเหมือนวาฮีเลยครับ แล้วก็นี่แล้วก็บวกความไวเป็นโต้กลับเหมือนกันเลยครับ เนี่ยตัวนี้คือแบบโคตรดีวิ่งโคตรไวครับ โอเคครับ เราดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปก็เป็นการ์ดทองคูรูมุยนี่ครับตัวนี้ก็ อ่าเป็นตัวแบบ meta อยู่แล้วครับปัจจุบันเลยครับเรื่องของความเร็วก็เก้าสิบ แล้วก็การยิงเจ็ดสิบแปดแล้วก็รูปร่างนี่คือดูดีเลยครับดูดีการเลี้ยงบอลอะไรเนี่ยไวหมดนะครับก็เม็ดแดงตัวละสามล้านครับนี่ประมาณนี้ครับก็ถ้าเกิดเม็ดส้มก็หลักประมาณ เจ็ด แปด เก้า ล้านครับความแฝงก็มียิงปั่นโค้งแล้วก็เหนือชั้นนะครับก็จุดเด่นเลยก็คือเรื่องของการเลี้ยงบอลแล้วก็ความไวนี่คือโคตรดีครับตัวนี้ครับคูรูมุยนี่นะคือเหมาะกับ meta ปัจจุบันเหมือนกันครับตัวนี้ก็แบบ โอ พี มากๆครับถ้าเกิดได้ตอกได้กระชากก็คือวิ่งโคตรไวนะครับก็เทนสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดประมาณสิบเจ็ดก็จะได้เรื่องของความไวนะครับก็ตัวนี้ก็อัพเหมือนกันนะครับเน้นเร็วไปเลยครับเน้นเร็วเลยครับนี่ครับอัพอัพความคล่องแคล่วแล้วก็มาอัพโต้กลับเหมือนสามตัวแรกเลยนะเหมือนสามตัวแรกเลยนะครับ โอเคครับเราดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปครับก็เป็นอีซักนะครับร่างการ์ดทองนะครับก็เม็ดส้มก็อยู่ที่ราคาสี่ล้านไม่แพงมากๆครับไม่แพงนะถือว่าเป็นตัว meta เหมือนกันก็เท้าก็ห้าห้ารูปร่างคือสูงแล้วก็มีความเร็วก็ไม่ค่อยแบบเร็วมากนะครับก็พลังแฝงก็คือสวยมีเลี้ยงเร็วด้วยนะครับก็ อีซักก็เน้นในอัพเรื่องของการยิงไปเลยครับคมๆเพราะว่ามันจะได้แบบคมๆยังไงตอกยังไงมันก็หาอยู่ดีเพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบเด่นเรื่องของฝีเท้าอยู่แล้วครับก็เราเน้นในเรื่องของการยิงไปเลยคอยเก็บบอลแล้วก็ยิงจบสกอร์พอครับตัวนี้ก็เหมาะกับหน้าเดี่ยวหน้าเดี่ยวนี่คือเหมาะมากครับเปิดไปโขกอะไรเนี่ยได้สบายครับอีซักนะครับไม่ต้องวิ่งเยอะครับกองหน้าศูนย์หน้าตัวเป้าไม่ต้องวิ่งเยอะ นี่ครับก็อีซักก็ราคาไม่แพงผมว่าน่าจัดมากๆครับตัวนี้ครับโอเคครับเราดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นโอเพนด้าการ์ดขาวเขียวครับการ์ดนี้ก็โอเพนด้าก็สามดาว มันก็มันก็จะเรียนเชฟไม่ได้ก็เม็ดแดงอยู่ที่ประมาณสี่ล้านห้าล้านประมาณนี้ก็เหมาะกับหน้าคู่เพราะว่าความไวนี่คือจัดจ้านเนี่ย ตามที่ผมแบบแนะนำตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับก็จะมีพวกวายคิ โอกาฟอร์ดคูรุงเวนี่เนี่ยคือวิ่งไวๆในคู่คู่กันนะวิ่งไวพังหมดเลยครับนี่คือแบบวิ่งโคตรไวครับโอเปนด้าก็ จุดเด่นของมันก็คือความไวแล้วก็การปั่นโค้งนี่คือก็กลางๆครับการยิงคือด้อยมากๆครับก็เหมาะกับหน้าคู่ตามที่ผมบอกเลยครับพลังแฝงนี่คือโคตรดีร่างกายแข็งแกร่งแล้วก็ยิงปั่นโค้งเลี้ยงเร็วยิงไซก้อยอะไรเนี่ยคือครบเครื่องครับก็ข้อเสียคือสามดาวแล้วก็อาจจะตัวเล็กนิดนึงตัวเล็กนิดนึงนะครับก็ เน้นในเรื่องของสายฟ้าไปเลยครับเพิ่มความเร็วให้มันแบบพิ้วๆไปเลยครับเพราะว่าการเลี้ยงบอลมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสูงมากนะครับแต่มันจะเด่นในเรื่องของการกระชากการกระชากบอลมากกว่าครับเพราะว่าความไวมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับเปิดมาเก้าสิบห้านี่คือโคตรเยอะครับ โอเคครับตัวต่อไปครับก็จะเป็นดาวินนูนเยสอ่าเม็ดส้มนะครับก็พลังงานคือวิ่งได้ทั้งเกม สี่จุดห้า นะครับดาวนะครับแล้วก็ค่า skill ก็สามดาวก็ เอาไว้โขกถ้าเกิดใครแบบชอบเปิดเนี่ยเอามาคู่กับอีซักการ์ดทองนี่หม่งพังนะครับหม่งเป็นแบบหม่งแบบ ได้ขึ้นโขกนี่คือเป็นประตูแน่นอน แล้วก็พลังแฝงก็เลี้ยงเร็วอ่า work rate ก็จะเป็นสูงๆนะครับเพราะว่าหลอดมันค่อนข้างที่เยอะนิดนึงก็หน้าเดี่ยวหน้าคู่ได้หมดเลยข้อเสียก็คือเท้าซ้ายอย่างเดียวนอกนั้นคือดีหมดเรื่องของความไวแล้วก็การยิงนี่คือโคตรดีก็แนะนำให้อัพสายฟ้าไปเลยครับก็ไว้กระชากบอลแล้วก็ไว้วิ่งเข้าไปโขกนะครับโอเคครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปครับก็เป็นโอบาเมยองร่างการ์ดขาวเขียวนะครับก็เม็ดส้มก็อยู่ที่ราคาล้านสี่ค่าพลังก็ ถือว่า กลางๆครับก็เน้นในเรื่องของการอัพในเรื่องของสายฟ้า สามแล้วก็มาโต้กลับแล้วก็มาเรื่องของการยิงหนึ่งนะครับก็พลังแฝงนี่คือครบเครื่องแข็งแกร่งยิงมันโค้งเลี้ยงเดียวนี่คือครบหมดข้อเสียเลยก็คืออาจจะหมดไวไปหน่อยก็ต้องหาสำรองผมว่ามาเป็นสำรองทีมใครก็ได้นะถ้าเกิดทีมใครขาสำรองผมว่าโอวายังเป็นตัวเลือกที่ดีเลยหน้าคู่หน้าเดี่ยวนี่ได้หมดเลยครับก็ เหมาะผมว่าตัวนี้ก็เหมาะกับเป็นตัวสำรองแล้วก็ตัวจริงครับแต่ผมว่าเหมาะกับสำรองมากกว่าด้วยอ่าพลังงานมันน่ามันอาจจะหมดไวนิดนึงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปครับ โอเคครับตัวต่อไปก็เป็นทอสซานะครับของอาร์เซนอลการ์ด ยู ซี แอล ครับร่างนี้ก็จุดเด่นเลยคือ สมดุลมากๆครับก็ได้ของความผิวแล้วก็พลิกบอลเนี่ยคือโคตรไวพลังแฝงก็ครบเครื่องนะ มียิงงงยิงไกลนี่เลี้ยงเร็วอะไรมีหมดเลยนะครับก็ผมว่าให้เน้นในเรื่องของการอัพสายฟ้าครับให้มันไวๆคล่องๆหน่อยก็เหมาะกับหน้าคู่นะทอสซาตัวนี้ครับคือโคตรผิวนะครับก็ train ประมาณ สิบห้า สิบหก นี่คือเล่นเล่นในเกมนี่คือผมว่าคมแล้วก็คล่องแคล่ว ก็ค่อนข้างๆที่อ่า tackle ยากนะเพราะว่ามันคล่องมากๆครับตัวนี้นะครับเล่นในเกมคือคล่องมากๆครับทอสซานะครับ โอเคครับตัวต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็นอังอังเกลโคเรอานะครับตัวนี้คือผมว่าโคตรผิวแล้วก็โคตรอันตรายคือเนี่ยเหมาะกับหน้าคู่มากๆครับเน้นนะครับเรื่องของสายฟ้าราคาเม็ดส้มก็อยู่ที่ประมาณสองล้านนี่คือแบบมันโคตรผิวอะตัวนี้ครับผมเคยเล่นแล้วนะผมชอบนะแบบเล่นแบบเข้ามือมากๆแบบมันผิวอะมันแบบ มันล็อกหลบล็อกซ้ายเนี่ยตามนิ้วซ้ายเราเลยครับนิ้วโป้งซ้ายนี่คือบังคับโคตรง่ายครับก็แนะนำให้ train สิบห้าขึ้นไปคือโคตรเก่งครับตัวนี้ครับคือผิวจัดๆเลยครับ โคเรอาตัวนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นเบนเยเดหรือเยเดอร์นะครับเยเดตามภาษาฝรั่งเศสแล้วกันเยเดนะครับก็ตัวนี้ก็ครบเครื่องผมว่าครบเครื่องก็เน้นในอัพเรื่องของสายฟ้าเป็นหลักนะครับเพื่อเพื่อเหมาะเรื่องของความไวแล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับก็เม็ดส้มอยู่ที่สี่ล้านตัวนี้คือผมก็ชอบเหมือนกันตัวนี้คือแบบถนัดสองเท้าด้วยแล้วก็ยิงคมมากๆครับเยเดตัวนี้นะครับพลังแฝงก็ ครบเครื่องความเป็นผู้นำเหนือชั้นยิงใส่ก้อยเล่นเพื่อทีมแล้วก็ work rate คือสวยมากๆเป็นสูงต่ำเหมาะกับหน้าคู่ผมว่าเยเดเป็นตัวแบบเก็บบอลม้วนบอลในกรอบเขตโทษแล้วก็พลิกยิงได้ค่อนข้างที่จะเก่งเลยเพราะว่ามันถนัดสองเท้านี่คือยิงได้อาจจะพลิกซ้ายพลิกขวานี่คือยิงได้หมดตัวนี้คือครบเครื่องมากๆครับแล้วก็เอามาเล่นสำรองก็ได้ตัวจริงก็ได้ผมแต่ผมว่าผมว่าหน้าคู่จะเด็ดมากๆครับเยเดตัวนี้นะครับโอเคครับดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นมูโกโก้ร่างการ์ดอะไรก็ไม่รู้ครับขาวเขียวนะครับ ก็ เม็ดส้มเท่านั้นครับ พลังแฝงนี่คือครบยิงโค้งเหนือชั้น ยิงไซก้อยการยิงนี่คือดีล้านสองเองครับมูโกโก้เม็ดส้มนะครับ ก็จุดเด่นของมูโกโก้เลยก็คือโคตรบักมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโดนดึงยาก เพราะว่ามันดื้อครับ มันมันมันเก่งเกินราคานะ ผมว่ามูโกโก้แล้วยิงโคตรคมครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวข้ามภาคก็คมนะมูโกโก้นะครับ ก็ใครที่ไม่มีตัวข้ามภาคผมว่ามาซื้อตัวนี้เม็ดส้ม train สักเวลสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอะครับ ผมว่าโคตรโคตรเก่งครับ แล้วก็อัพในเรื่องของความว่องไวไปเลย ตัวนี้ก็จะอารมณ์คล้ายๆแบบโดอ้วนใครแบบโลเขาเรียกว่าโดอ้วนงบน้อย ตัวนี้คือแบบ ดื้อมากๆครับเล่นในเกมคือแบบว่าโดนดึงก็ดื้ออะไรเงี้ย ผมว่าเก่งนะมูโกโก้เหมาะกับหน้าคู่หรือเอาเอามาไว้เป็นสำรองก็ได้นะครับ ตัวนี้คือโคตรเก่งนะครับมูโกโก้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายก็เป็นฟารุฮาชิผมอ่านผิดก็ขออภัยผมอ่านไม่ออกแล้วเป็นภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษเด้อฟารุฮาชินะครับ ก็เรื่องของความเร็วนี่คือโคตรดี แล้วก็รูปร่างคือเป็นสายแบบผิวๆพลิกบอลแล้วก็ ตอกไข่อะไรเนี้ยตอกแล้ววิ่งอะไรเงี้ยครับก็ เม็ดส้มอยู่ที่ประมาณล้านสามโคตรถูกพลังแฝงก็มียิงปั่นโค้งแล้วตัวนี้ก็เหมาะกับหน้าคู่ แล้วก็เราก็ train เยอะๆสำหรับคนงบน้อยก็ราคาไม่แรงครับ ตัวนี้ก็เน้นในเรื่องของการอัพสายฟ้ามันไวๆไปเลย แล้วก็เน้นในยิงในกรอบเอาในกรอบเขตโทษเอา ยิงไกลอาจจะไม่ค่อยหายนะ ยิงไกลแต่ถ้าเกิดใกล้ๆเนี่ยผมว่าหายปกตินะครับ ก็ตัวนี้ก็ผิวแล้วก็ตอกหาย ข้อเสียก็คือสามดาวแล้วก็รูปร่างอาจจะเล็กนิดนึงอาจจะโดนเบียดลูกกลางอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับก็โดยรวมถือว่าคุ้มราคานะ เพราะว่ามันตัวละเริ่มต้นตัวละแสน แล้วก็เม็ดส้มก็ราคาไม่แรงนะครับ โอเคครับก็หมดไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ตัวไหนที่ผมแบบไม่ได้พูดถึงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ว่ามีตัวไหนแบบเพชรในตมเม็ดแดงเม็ดส้มแบบเก่งๆบ้างนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่ครับ